อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ สัญญาของโทนี่ โครสกับเรอัลมาดริดเนี่ยกำลังจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ ซึ่งล่าสุดครับฟาบริซิโอ โรมาโนครับนักข่าวชื่อดังขวัญใจชาวโซเชียล รายงานว่าโทนี่ โครสครับตัดสินใจกับอนาคตของตัวเองว่าในอีก หนึ่งถึงสอง เดือนจากนี้จะเอาอย่างไร ซึ่งเราเองครับก็ไม่รู้เลยว่าอนาคตของโทนี่ โครสเนี่ยจะไปลงเอยที่ใด จะออกหัวหรือจะออกก้อยจะอยู่ต่อหรือพอแค่นี้โดยทางกุนซือของเรอัลมาดริดนะครับอย่างอันเช่เนี่ยก็ได้ประกาศชัดเจนครับว่าต้องการที่จะเก็บโทนี่ โครสเอาไว้ต่อไป และต้องการจัดการเรื่องนี้เนี่ยให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เอาเป็นว่าวันนี้ครับกองสลับ INSIDE ครับจะมาลองวิเคราะห์ถึงอนาคตของโทนี่ โครสกับมาดริดกันว่าจะเป็นอย่างไร ถ้าอยู่ต่อเนี่ยจะช่วยทีมได้มากแค่ไหน แล้วถ้าย้ายเนี่ยจะมีโอกาสไปลงเอยกับทีมใดได้บ้างมารับชมกันเลยครับถ้าจะพูดถึงนักเตะคนหนึ่งครับที่มีฟอร์มการเล่นที่มันคงเส้นคงวามากๆ ไม่นับลีโอเนล Messi หรือว่าคริสเตียโน Ronaldo เนี่ยชื่อของโทนี่ โครสครับคงเป็นชื่อแรกๆที่ผุดขึ้นมาในหัว เพราะว่าตลอดการลงสนามให้กับมาดริดนะครับตลอดเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยพี่แกก็เป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมโดยตลอด และเป็นหนึ่งในชื่อสำคัญครับของราชันชุดขาวมาอย่างยาวนาน ลงสนามให้ทีมเนี่ยไปแล้วกว่า สี่ร้อยห้าสิบห้า นัดรวมทุกรายการทำไป ยี่สิบแปด ประตูกับอีก เก้าสิบหก แอสซิสต์และยังถูกยกย่องให้เป็นหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ดีที่สุดในโลกครับในฐานะตัว control ด้วยสไตล์การเล่นครับที่อาจดูแล้วเนี่ยไม่หวือหวา แต่เปลี่ยนไปด้วยประสิทธิภาพทุกการผ่านบอลของเขาเนี่ยมันสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลง และสามารถสร้างความแตกต่างได้อยู่เสมอโทนี่ โครสครับกวาดแชมป์มาแล้วมากมายครับไม่ว่าจะเป็นแชมเปี้ยนลีก สี่ สมัยลาลีก้าสเปน สาม สมัยยูฟ่าซุปเปอร์คัพ สาม สมัยสเปนิชซุปเปอร์คัพ สี่ สมัย และก็สโมสรโลกอีก ห้า สมัยด้วยกันแชมป์เหล่านี้แหละครับเป็นเครื่องการันตีได้เลยว่าพี่แกเนี่ยแม่งระดับโลกตัวจริง หากจะมองในมุมที่โทนี่ โครสครับต่อสัญญากับทีมออกไปเนี่ยก็ถือว่ามีความเป็นไปได้สูงมากเลยทีเดียว เพราะอย่าลืมว่าโทนี่ โครสเองเนี่ยก็อยู่กับทีมมาอย่างยาวนานแล้ว ถ้าจะพูดว่าเป็นหนึ่งในตำนานของทีมณตอนนี้เนี่ยก็คงไม่ใช่เรื่องที่มันเกินจริงแต่อย่างใดครับ อีกทั้งโทนี่ โครสเนี่ยยังมีความสัมพันธ์อันดีกับผู้คนในสโมสรด้วย รวมไปถึงเพื่อนร่วมทีม น้องๆในทีม เข้าใจดีถึง ดี เอ็น เอ ของสโมสรครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ โดยเจ้าตัวนะครับเคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ครับว่ายังคงมีความสุขดีครับกับการเล่นให้กับเรอัลมาดริดอีกทั้งครอบครัวเองเนี่ยก็ยังแฮปปี้ที่สเปนด้วย และยังคงกระหายที่จะคว้าแชมป์อยู่เสมอ ซึ่งถ้าหากมาดริดครับต้องการต่อสัญญากับโทนี่ โครสออกไปเนี่ยแน่นอนว่ามันมีแต่ข้อดีครับมากกว่าข้อเสียอย่างแน่นอน แม้ว่าอายุของโทนี่ โครสเนี่ยจะล่วงเลยมาถึงช่วงบั้นปลายแล้ว แต่จังหวะอ่านเกม การเปลี่ยนบอลจากรับเป็นรุก จัดได้ว่าอยู่ในตัวท็อปของโลกเลยครับ ที่สำคัญเลยครับโทนี่ โครสเนี่ยสภาพร่างกายนะครับถือว่าดีมากๆ แม้ว่าณตอนนี้เนี่ยจะเข้าสู่ช่วงวัย สามสิบสี่ ปีแล้ว แต่โครสครับยังรักษาความฟิตอยู่ในระดับที่แบบยอดเยี่ยมจริงๆ และก็ที่เด็ดเลยครับที่มันสำคัญที่สุดคือการจ่ายบอลครับไม่ว่าจะเป็นบอลสั้นบอลยาวโทนี่ โครสเนี่ยทำได้อย่างดีเยี่ยม เรียกได้ว่าความแม่นยำเนี่ยเข้าหลัก เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แทบทุกซีซั่นแล้วถ้ามองในมุมที่โทนี่โครสเนี่ยตัดสินใจอำลาทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับก็ต้องบอกว่ามันมีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันด้วยจุดอิ่มตัวครับผมมองว่าอาจจะเป็นผลหลักๆที่โทนี่โครสเนี่ยอาจจะตัดสินใจครับมองหาความท้าทายใหม่ๆและคำถามต่อมาครับว่าจุดมุ่งหมายปลายทางของโทนี่โครสเนี่ยคือที่ไหนหลายคนครับอาจจะมองว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือเปล่าซึ่งโครสเองเนี่ยก็เคยตกเป็นข่าวผูกพันกับสองทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นเดียวกันถ้าจะพูดถึงการเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับด้วยวัยสามสิบสี่ปีเนี่ยถามว่ามันจะไหวไหมขนาดกาเซมิโร่หรือว่าราฟาเอลวารานอดีตนักเตะของเรอัลมาดริดเนี่ยทั้งคู่ที่ว่าแน่ๆเนี่ยยังโดนรูปแบบการเล่นของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเล่นงานจนมีลูกเป๋ให้เห็นอยู่บ่อยๆเช่นเดียวกันโดยส่วนตัวครับผมว่าโทนี่โครสเนี่ยเล่นได้สบายๆด้วยสไตล์การเล่นที่ไม่ได้แบบเป็นสายพละกำลังมีทีเด็ดในเรื่องของการจ่ายบอลแม่นยำใช้สมองครับเป็นอาวุธแต่ปัญหาคือครับตรงปากพี่แกเนี่ยแหละครับเพราะว่าเจ้าตัวครับเคยออกมาเปิดปากแซะถึงพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับว่าที่นี่เนี่ยมันคือลีกที่ได้เงินดีแต่ไม่ได้การันตีในเรื่องของความสำเร็จครับส่วนลีกซาอุเนี่ยยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับเพราะว่าโทนี่โครสครับก็เคยแบบดูหมิ่นลีกซาอุมาแล้วรวมถึงนักเตะที่ย้ายไปเล่นเนี่ยก็มองว่าไปเพราะว่าเม็ดเงินไม่ใช่ความท้าทายครับเรียกได้ว่าฝีปากของโทนี่โครสเนี่ยไม่แพ้ฝีเท้าเลยจริงๆและแน่นอนครับแฟนบอลจากดินแดนตะวันออกกลางเนี่ยคงไม่ญาติดีกับโทนี่โครสสักเท่าไหร่สังเกตได้จากตอนที่เรอัลมาดริดเนี่ยไปลงเล่นรายการสเปนิชซุปเปอร์คัพที่ซาอุดิอาระเบียในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับโทนี่โครสเองเนี่ยก็ถูกแฟนบอลเจ้าถิ่นโห่แทบทุกการสัมผัสบอลส่วนตัวนะครับสำหรับผมนะครับถ้ามองว่าโทนี่โครสเนี่ยจะย้ายทีมโอกาสที่เขาเนี่ยจะกลับไปอยู่ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันเนี่ยมีสูงมากที่สุดครับเพราะว่านี่คือการกลับไปเล่นในลีกของตัวเองเนี่ยในรอบสิบปีด้วยกันคงต้องมาตามกันต่อนะครับว่าอนาคตของโทนี่โครสเนี่ยจะลงเอยที่ใดจะอยู่ต่อหรือว่ายอมกลืนน้ำลายตัวเองไปเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษหรือแม้กระทั่งลีกซาอุครับรวมไปถึงการกลับไปเล่นในลีกบุนเดสลีกาที่เคยเล่นกับบาเยิร์นหรือว่าเลเวอร์คูเซ่นด้วยนะครับมันก็มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันครับและนี่คือขอบสนาม INSIDE ในวันนี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้ผมพาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ